สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wrap Up นะครับเวลาบ่ายนะครับ ก็ วันนี้ วันพุธที่ 3 เมษายนนะครับ ตัวของตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่เนี่ย ปรับตัวในแดนลบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้รับผลกระทบหลักๆเนี่ยเกิดจากแผ่นดินไหวที่ไต้หวันญี่ปุ่น ที่อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจ ในเอเชียรวมทั้งเศรษฐกิจโลกนะครับ เพราะว่าไต้หวันเองก็ ถือว่าเป็นแหล่งที่ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกนะครับ ก็อาจจะ ส่งผลต่อความกังวลในเรื่องของนัก supply chain เกี่ยวกับเรื่องของชิป ก็ ส่งผลต่อหลายอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI หรือว่าภาคยานยนต์ก็ตาม ล้วนต้องใช้ทั้งนั้น นะครับ แล้วก็ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ยังกดดันตลาดหุ้นสหรัฐตั้งแต่เมื่อคืนแล้วส่งผลต่อเนื่องถึงตลาดหุ้นเอเชียในเช้าวันนี้ก็ ยังคงเป็นมุมมองประธานเฟดสาขาต่างๆอย่างที่พี่หนอมได้เล่าไปช่วงเช้านะครับเริ่มมีความไม่แน่ใจต่อระยะเวลาในการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรก ซึ่งอาจจะเกิดช้ากว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับล่าสุดเนี่ย คาดการณ์กันนะครับ ว่าจะลดช่วงมิถุนายน ปีที่แล้วเราเห็นนะครับการคาดการณ์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมีนา ขยับมาเรื่อยๆนะครับมามิถุนาแล้วก็อาจจะไม่ทันนะครับอาจจะต้องขยับ ยาวออกไปอีกนะเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีสัญญาณฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับส่วนตลาดหุ้นไทย พักเที่ยงนะครับก็ปิด ไปที่ 1,378.62 จุดนะครับลบไปแค่ 1.20 จุด หรือแค่ 0.09% นะวอลลุ่มนี่ บางเฉียบเลยนะฮะไม่ถึง นะครับ 20,000 ล้านบาทแล้วก็ตัวของ SET 50 เองเนี่ยปิดที่ 844.96 นะครับหรือลบไป 0.85 จุด หรือลบ 0.1% นะครับตรงนี้เองก็ถือว่าเป็น ปัจจัยหนึ่งที่ บ่งชี้นะครับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเข้าสู่ภาวะที่ซบเซานะครับก่อนวันหยุดยาวจริงๆเนี่ย ยังต้องหลายวันนะครับก่อนวันหยุดยาวแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆแล้วก็ฟันโฟช่วงนี้ไม่ค่อย กลับเข้ามาด้วยนะครับต่างชาติเนี่ยขายสุทธิในตลาดหุ้นเนี่ยตั้งแต่ เริ่มต้นสัปดาห์มานะจันทร์อังคาร2วันติดแล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยนะยังซื้อ Tfex มา2วันนะครับ ก็รวบรวมไปเกือบ 20,000 สัญญานี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ พอใช้ได้นะครับแต่ก็ยังคงต้องตามดูเพราะโฟ ต้องไหลเข้าตลาดหุ้นอยู่นะครับส่วนค่าเงินบาท ล่าสุด 36.67 อ่อนค่ามา8 สตางค์นะครับก็ยังอยู่ในโทนที่ ยังอ่อนค่าอยู่เดี๋ยวดูตัวของกราฟค่าเงินบาทนะครับในช่วงเช้าวันนี้ โทนเนี่ยยังอ่อนค่าอยู่เหมือนกันนะครับ 36.67 ซึ่งแน่นอนนะครับประเด็นนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้เงินบาทยังอ่อนค่าไปเรื่อยๆนะครับแนวต้าน 37 แล้วก็ 37.24 แถวนี้ซึ่งก็เป็นไฮเดิมของช่วง เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วส่วนกราฟของ ตัวเซ็ตบ้านเราเนี่ยก็ยังคงไซด์เวย์นะครับจริงๆเนี่ยแกว่งแคบมาเป็นวันที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับหลังจากที่ กลางสัปดาห์ที่แล้วมีแกว่งแรงบ้างนะครับ ทางกลุ่ม หุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยก็มีน้อยกว่าตัวที่ปรับตัวลดลงนะ ปรับตัวสูงขึ้นมี100กว่าตัวแต่ว่าลดลงเนี่ย200กว่าตัว อุตสาหกรรมที่วันนี้ช่วยดัชนีได้เยอะนะครับก็เป็นกลุ่ม commerce แหละนะครับบวกไปเกือบเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับปิโตรเคมีตามด้วย packaging ส่วนกลุ่มที่ปรับฐานลงมาก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คอมแมทแล้วก็ media นะครับวันนี้เดี๋ยวลองดูตัวของหุ้นที่ Impact กับดัชนี มากที่สุดไปเลยนะครับ ตัวที่ช่วยดัชนีอย่างที่บอกไปนะกลุ่ม commerce เนี่ยนำโดย CPALL นะครับ บวกไปค่อนข้างดีนะครับกว่า 2% ก็ช่วยดัชนีมาเกือบ 1 จุดแล้วก็ตัวของ CPX นะครับ หรือตัวแมคโครนั่นเองนะครับก็บวกไป 2% เหมือนกันก็ช่วยดัชนีไป 0.64 นะครับแล้วก็ตามมาด้วยตัวของปตท ปตท.สผ. CRC นะครับ PTTGC ด้วยหุ้นที่เราแนะนำไปเมื่อเช้า ส่วนตัวที่ Impact ดัชนีเชิงลบนะครับก็จะมีตัวของ Delta นะครับ ดึงดัชนีไป 1 จุดกว่าๆเลยตามมาด้วย SCC นะครับแล้วก็ตัว SCB นะครับ ที่ดึงตลาดลงมา แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเยอะมากนะครับส่วนหุ้นน้องใหม่วันนี้นะครับ ตัว BPS เนี่ย ครึ่งเช้านะปิดบวกไปถึง 58.89% ปิดที่บาท 43 นะครับจากราคาจองที่ 90 สตางค์นั่นเองนะครับจุดสูงสุดของวันอยู่ที่2.20 บาทบวกไป100กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าฮอตมากๆตัวนี้นะครับสำหรับตัวหุ้น BPS นะครับช่วงเช้านี้เล่นกันแรงนะครับแต่ว่าเปิดเล่นไปแค่ประมาณ 30 นาทีแรกนะครับเล่นจบปุ๊บก็ทิ้งลงปั๊บเลยนะครับยังไงก็ต้อง นักลงทุนควรระมัดระวังนะครับตัวนี้ ส่วน ตัวของเซตมาดูภาพ ทางเทคนิคกันเลยนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยวันนี้ก็ยังมองไม่ต่างจากช่วงเช้านะเพราะว่า ไม่ได้ไปไหนนะครับแนวรับ1368นะ แล้วก็แนวต้านเนี่ยตรงเส้น25วันนะตรงแถว1390เนี่ยก็ ให้ไว้เป็น โซนว่าไม่น่าจะแกว่งเกินกว่ากรอบนี้นะครับเพราะว่าวอลลุ่มเนี่ยถือว่า ค่อนข้างที่จะเบาบางมากๆทีเดียวนะครับ ส่วนตัว หุ้นที่เรา แนะนำนะครับ วันนี้นะครับก็ สำหรับ ตัว Wrap Up นะครับเราแนะนำเนี่ย จะมี อยู่ 2 ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวไทยออยล์ นะครับตัวท็อปเนี่ย ราคาเนี่ย ถือว่าเริ่มขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะมีโอกาสที่จะเบรกผ่านตรงแถวแถว 60.75 ได้นะครับผ่านได้เนี่ยก็จะขึ้นไปถึงโซนบริเวณ 64-65 บาทได้เลยนี่จะเป็นตัวแรกส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของธานีนะครับ ตัวธานีเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็ เริ่มยืนเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันได้เป็นสัญญาณบวก แนวต้านหลักเนี่ย2.60 บาท นะครับแนวรับก็อยู่ที่2.24 บาทนี่ก็เป็น2ตัวที่เราแนะนำเทรดเก็งกำไรวันนี้นะครับนักลงทุนที่มีคำถามเกี่ยวกับตัวหุ้นนะก็ อย่าลืม ส่งเข้ามากันได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราก็ ในส่วนของ ข่าวสารอัปเดตนะครับวันนี้ก็จะมี ตัวเลขนะครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ ของจีนเนี่ยวันนี้เปิดเผยออกมานะครับ PMI ภาคบริการของจีนเนี่ยขยายตัวเร็วขึ้นนะครับในเดือนมีนา นะครับออกมาที่ 52.7 จากเดือนก่อนหน้านะ 52.5 ก็ถือว่า มีการขยายตัว แล้วก็ขยายตัวยาวนานต่อกันถึง 15 เดือนนี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่ ดีนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นจีนวันนี้ปรับตัวลงนิดหน่อยนะครับเพราะว่า sentiment เอเชียไม่ค่อยสดใสแต่ว่าก็ยังอยู่ในจุดที่ยังอยู่สูงกว่า 3,000 จุดอันนี้ก็ถือเป็นสัญญาณหนึ่งที่ ผมว่ายังโอเคอยู่นะยังมีโอกาส ที่จะ sideway up ขึ้นต่อไป นะครับ แล้วก็ ประเด็นวันนี้นะครับ ตัวเลข ภาคบริการ ISM เนี่ยของทางสหรัฐเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยออกมานะ ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 52.6 เท่ากับเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้องตามดูแต่ถ้าออกมาดีกว่าคาดนะก็ระวังผลกระทบ ต่อ ความกังวลนะเรื่องเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยช้ากว่าที่คาดนะครับตรงนี้แล้วก็ รายงานการจ้างงาน ADP Employment Change นะครับ เดือนมีนาเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 148,000 รายครับต้องตามดูเหมือนกันเพราะตัวเลขนี้ก็จะกระทบต่อทองคำเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวมาดูนะครับทองคำเนี่ยเป็นยังไงจากกราฟ All time high เรียบร้อยนะครับวันนี้ 2,287 ดอลลาร์ ล่าสุด 2281 ก็ยังแกว่งอยู่ด้านบนนะฮะ มีโอกาสถึง 2,300 ซึ่ง สมาคมค้าทองเมื่อเช้าก็ขยับราคา ขึ้นตามนะครับแล้วก็ ตัวของทองคำแท่งบ้านเราเนี่ย ล่าสุดก็เกือบจะแตะ 40,000 แล้วนะครับขาดอีกแค่300นะครับล่าสุดเนี่ย 39,700 บาทราคาทองรูปพรรณไม่ต้องสืบนะครับทะลุไปนะครับหน้าร้านเนี่ยไปดูบางร้านนะครับขายอยู่ที่ 41,000 บาทไปแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องซื้อทองแพงกันต่อไปแต่ถ้าใครมีทอง ก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ อัปเดตล่าสุดนะตัวของเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับ มีความรุนแรงเนี่ยที่ไต้หวันนะ 7.3 ริกเตอร์ความลึก 12 กิโลเมตรนะครับ จุดศูนย์กลางเนี่ยยังอยู่ ห่างจากตัวเมืองนภาวาเหลียนนะครับซึ่งเป็นเขตนอกชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศไต้หวันเนี่ย ออกไป 25 กิโลเมตรนะครับรับรู้แรงสั่นสะเทือนเนี่ยถึงกรุงไทเปนะครับอาคารเนี่ยสั่นไหวประมาณ 1 นาที แล้วก็เกิด aftershock ตามมานะครับ ต้องติดตามนะผลกระทบตอนนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายที่รุนแรงนะครับแล้วจำนวนผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วย ก็เอาใจช่วยนะครับขอให้ผ่านพ้นกันไปได้ นะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องทองนะยังไงก็ตามเนี่ยตัวของทองเนี่ยนะครับก็กรอบเนี่ยให้ไว้ที่ 2250 ถึง 2003 สิ่งหนึ่งที่เราคาดการณ์ไว้เมื่อเช้าแล้วก็ออกมาแล้วนะครับก็คือการ ปรับเพิ่มอัตราวางหลักประกันหรือว่า margin นะ จะมีผลวันที่ 9 เมษายนนะครับทอง 50 บาทเนี่ยเดิม 58,100 นะขยับเพิ่มมาเนี่ย เป็น 80,325 บาทเยอะนะครับแล้วก็ทอง 10 บาทเนี่ยเดิมที่เทรดกันแค่วางเงินแค่ 11,620 นะขยับมาเป็น 16,065 บาทเยอะนะครับแล้วก็ Gold Ally Future เนี่ย จากเกือบ 24,000 มาเป็น 33,000 กว่านี่ก็เป็นตัวเลขที่เล่าให้ฟังนะแต่เดี๋ยวติดตามประกาศจากทางเว็บไซต์ Krungthai XSpring เราได้เรามีทำ ไว้หมดเลยนะครับ USD Future จาก 1,000 บาทเนี่ยก็ขยับลงเล็กน้อยเหลือ 980 บาทอันนี้ก็ติดตามได้แล้วก็ Super Margin จะมีนะครับปรับตั้งแต่เช้าวันที่ 11 เมษายนเลยเดี๋ยวเราจะมาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งแต่ขอย้ำเตือนวันที่ 9 เมษายนก่อนซึ่งมีผลก่อนนะครับตรงนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะครับทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับคุณอรุณีนะครับคุณ สุชาดาด้วยนะครับ มีคำถามแรกก็ ITD นะครับ ITD เนี่ยก็ยังปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ทรงๆแหละมีแรงดีดตัวกลับมาบ้างนะครับแต่ตัวนี้ก็คิดว่ายังไม่น่าสนใจนะเลี่ยงไว้ก่อนดีกว่าแต่ว่า ระยะสั้นเนี่ยแนวรับเมื่อวานนี้อยู่ที่ 0.57 ถ้าหลุดเนี่ยผมว่าอาจจะลงต่อนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ หลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่า นะครับมี ตัว MGT นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีวอลลุ่มเท่าไหร่นะครับแล้วก็ แนวรับ2.54 บาทแนวต้าน200วันที่2.66 บาทยังเป็นไซด์เวย์นะครับอาจจะลุ้นค่อยๆซึมขึ้นมาได้นะครับ ตัวของ IVL นะครับ IVL เนี่ยเริ่มยืน25 บาทเนี่ยผมว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะลุ้นแนวต้าน26 บาทแล้วก็200วันเนี่ยคือ 5 แถวๆนี้นะครับลุ้นฟื้นตัวปตท GC พูดไปแล้วนะครับวันนี้ก็สัญญาณดีนะครับลุ้นผ่าน 11 บาท GLD ก็ตามราคาทองเลยครับก็เป็นกองทุนKTAM Gold ETF นะก็ วิ่งตามราคาทองเลยนะครับก็แนวต้าน คือยังไงเนี่ย ราคาทองขึ้นก็ปรับขึ้นตามต้องไปดู NAV เทียบกับราคาทอง นะครับแต่ก็3.40 บาทเนี่ยผมว่ามีโอกาสแตะอยู่แล้วนะครับ CPO วันนี้ฟื้นตัวได้ดีนะครับหลังจากที่ซึมมานาน ก็ติดแนวต้านอยู่ตรง 55.50 บาทนะแนวต้านใหญ่ก็อยู่ประมาณ 57.5 แนวรับก็ 53.5 เน้นตั้งรับก็ได้นะครับตัวนี้บาทใกล้จบรอบอ่อนค่าหรือยังผมว่ายังนะจากมุมมองของ KTX เราก็ยังมองว่าดอลลาร์ยังมีโอกาสแข็งจากที่ดอกเบี้ยส่วนต่างดอกเบี้ยสหรัฐกับดอกเบี้ยของเราเนี่ยมีโอกาสห่างขึ้นนะเพราะว่าเฟดลดดอกเบี้ยช้าแต่กนง.มีโอกาสลดดอกเบี้ยก่อนตามตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ด้านปัจจัยพื้นฐานเนี่ยบาทมีโอกาสอ่อนค่าอยู่นะครับโฟก็ยังไหลออกอยู่นะครับคุณ สุชาดานะครับก็ถามฮาน่านะครับ ฮาน่าในแนวต้านนะครับอยู่ที่แถว 40.50 บาทผ่านได้ก็จะลุ้นไปปิดแกปด้านบนเลยนะที่แถว 41 บาทแล้วก็แนวต้านถัดไป 43.75 บาท นะครับ ลุ้นกันหน่อยนะครับแต่แนวรับก็ต้องอยู่ที่แถวบริเวณ 38 บาทนะครับกราฟช่วงนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงนะครับก็อยู่แถวๆซึมๆแถวนี้แหละแนวต้านแกว่งอยู่ในกรอบ 42-44 แล้วกันให้กรอบนี้นะเน้นตั้งรับที่แนวรับเลยนะครับคุณสมพศนะครับ IRPC เนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มที่จะฟื้นกลับมาแล้วนะครับตามราคาน้ำมัน แนวต้านก็แถวๆบาท 96 ก่อนแล้วก็แถว2บาท4สตางค์นะครับ ลุ้นฟื้นได้แต่อาจจะเป็นตัวที่laggard ตัวที่เป็นโรงกลั่นแล้วก็เป็นน้ำมันต้นน้ำอย่างตัวปตท.สผ.นะครับ แล้วก็ TTB นะครับ ช่วงนี้แบงก์ก็ซึมๆลงมาหน่อยนะครับ TB เนี่ยหลุดฐานตรงบาท 80 นะต้องระวังนะครับมีแกปเปิดเอาไว้เนี่ยตรงบริเวณบาท 71 อันนี้อาจจะต้องตามหน่อยนะครับถ้ายังไม่มีตั้งรับไม่ต้องรีบร้อนนะครับสำหรับตัวของ TMB ธนาชาติแบงค์นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคำถามนะครับแล้วก็ทุกท่านที่ ติดตามมันเข้ามา สำหรับ การถ่ายทอดสดวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ